ฮาเลลูยา วันนี้ดิฉันมีความสุขมาก เพราะว่ามีแต่คนมีคำพยานทั้งนั้นเลยจากการอดอาหารอธิษฐาน อัศจรรย์มากเลย เมื่อวานนี้ดิฉันได้กลับมาไปทำผมนะคะแล้วก็กลับมาเขาร้องเพลงนมัสการอยู่ โหนี่มันเหมือนสวรรค์เลยอ่ะ มันทะลุอ่ะ มันมันเสียงแล้วเมื่อเช้านี่ก็เหมือนกันตกลงเขานมัสการจริงหรือว่าเรานาฬิกาเราตาย นึกออกไหมคะว่ามันเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ ฉะนั้นเราเนี่ยจะไวฝ่ายวิญญาณและเราทะลุทะลวง นะ อันให้เราเชื่อนะคะเรา และหลายคนก็ธุรกิจการงานก็ทะลุทะลวงโอ้โหมันแต่ว่าระหว่างสอนไปก็จะเรียกขึ้นมาเป็นพยานเพราะว่าเราต้องออกอากาศใช่ไหม แล้วคนอื่นก็จะได้รู้ว่าอ๋ออดแล้วมันได้ยังไงอดอย่างนี้ก็คือวิธีการที่มาจากพระเจ้านั่นเองนะคะแต่ในเช้านี้เรามาอธิษฐานด้วยกันก่อนนะ พระบิดาเจ้าเราเข้ามาหาพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์พระเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์นั้นเป็นพระเจ้า ผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระองค์นั้นเป็นพ่อที่รักเราเสมอพระองค์หวังดีกับเราเสมอและพระองค์ต้องการตอบคำอธิษฐานให้กับเราแต่พระเจ้าเนื้อหนังของเรานั้นเป็นอุปสรรคที่ไม่สามารถที่จะเอื้อมไปถึงสิ่งนั้นได้พระเจ้าวันนี้พระองค์ได้สอนเราในการที่จะอดอาหารอธิษฐานและเพื่อเราจะได้เตรียมที่จะรับทุกสิ่งทุกอย่างจากพระองค์พระเจ้าเรารู้ว่าแผนการของพระองค์อันยิ่งใหญ่กำลังรอคอยเราอยู่พระเจ้าพระองค์นั้นให้เราแล้วแต่เพียงแต่เรายังไปไม่ถึงแต่พระเจ้าด้วยการอดอาหารอธิษฐานนี่แหละเราจะไปถึงกันทุกคนเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่เราทุกคนนั้นจะทะลุทะลวงชีวิตครอบครัวของเราชีวิตการเงินชีวิต การงานและทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าเราจะเห็นว่าเราจะเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อผู้อื่นเราขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้เราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราในการอธิษฐานโอราบะกะดระดิชิกะดะละบะกะดะละบะกะดะละมะมะชิกะดะละบะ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 โอราบะกะดระดิชิกะดะละบะกะดะละมิกะดะละบะกะดะละบะกะดระดิชิกะดะละบะกะดะละบะกะดะละบะบะโอราบะบะดะละมิกะดะละบะโอราบะกะดระดิชิกะดะละมิกะดะละบะกะดะระดิชิกะดะชิกะดะละบะกะดะละบะกะดะละบะโอราบะกะดระดิชิกะดะละบะกะดะละบะกะดะละมะมะดระดิชิกะดะละบะกะดะละบะกะดะละบะกะดระดิชิกะดะละบะกะดะละบะกะดะละบะกะระบะบะโอราเมกะดะละบะกะดระดิชิกะดะละบะกะดระดิชิกะดะละบะกะดระดิชิกะดะชิกะดะละบะกะดะละบะกะดระดิชิกะดะละบะกะดะละบะโอรามามาดระดิชิกะดะละบะกะดะละบะกะดระดิชิกะดะละบะกะดะละบะกะดะละบะกะดระดิชิกะดะละบะโอรามามาดระดิชิกะดะละบะกะดะละบะกะดะละบะกะดระดิชิกะดะละบะกะระบะกะดระบะกะดะละบะกะดระดิชิกะดะละบะโอรามามาดระดิชิกะดะละบะกะดระดิ พระบิดาเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าเราตื่นเต้นในสิ่งที่เรากำลังมีประสบการณ์เหล่านี้พระเจ้าเพื่อว่าเราทั้งหลายนั้นจะได้เป็นแบบอย่างและเราทั้งหลายนั้นจะได้เป็นตัวอย่างของคนอีกหลายคนที่เขาจะตัดสินใจเชื่อในพระองค์แล้วก็อดอาหารอธิษฐานทำตามชีวิตของคริสเตียนคือเรานั้นจะมีการให้ทานเรานั้นจะอธิษฐานและเรานั้นจะต้องอดอาหารเราขอบคุณพระเจ้าทั้งสามอย่างนั้นจะเป็นเชือกสามเกลียวที่จะทำให้เราแข็งแกร่งผูกพันกับพระองค์และเรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์บอกเราพระองค์นั้นต้องการให้เราทะลุเข้าไปรับเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้จัดเตรียมให้กับชีวิตของเราพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์เราสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน